โตโต้ พี่โตจะขึ้นรถนั่น
โอ้โห
เออ <laughs> โอ้ พี่อ๋อยนั่นแหละ อ่ะ โตโต้ อ่ะ อ่ะ โตโต้จะเปิดให้แล้ว อ่ะ อ่ะ เล่นเล่น บายบาย อย่าทำอะไรฉันนะ อย่ากัดฉันนะ ฉันก็กลัวเธอ บายบายไปเลยเด้อ จุ๊บๆ เนี่ย จุ๊บๆ หน่อย หนึ่ง สอง สาม ไอ้โตโต้ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เศร้าแล้ว <laughs> อุ้ย ตะลิโตนแท้ เศร้าเลย เขาบ่ให้ไปนำเศร้า เขาว่าเปิดรถให้กะเศร้า กะโตโต้ มันไกล โตโต้ก็เลยบ่ได้ไป เข้าใจบ่คะ มันไกล โอ๊ย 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 เนี่ย จะไปได้นะ โตโต้ โตโต้ อ่ะ อ่ะ เปิดแล้ว โตโต้ อ่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว อ้า ปิดดีกว่า
ปวดวัน แม่งเต็มเลย
โตโต้ไปบ่ได้ดอก บ่ต้อง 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 บ่นั่นเด้ มันจะล้ม เครียดแล้วว่ะ เครียดแล้วยังนี่ หมาเครียดแล้วบ่ ไหน หน้าตาหมาเครียดเป็นจั่งใด เบิ่งนะ โอ้ย เศร้าเลยเหรอ โอ้ย เศร้า ชีวิตนี้ต้องเศร้าโศกยิ่งนัก เครียดประชดนอน นอนท่อนี่แหละ ได้กระตกลงไป โตเครียดอีหลีบ่นี่ ก็มันไปบ่ได้ มันไกล โตโต้ไปไม่ได้ไงคะ น่าสงสารจังเลย เฝ้าบ้านนะ พี่โตโต้เฝ้าบ้านอยู่นี่นะคะ ได้ยินใช่ไหมคะ บายบาย บายบาย ไปแล้วนะ โตโต้ไปแล้วนะ แล้วนะโตโต้